Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabung, ampunilah.
จูสวัสดีท่านกันด้วยครับผมกับผมสกายนะฮะผมเย้ วันนี้เรามาส่วนแอดออนที่มีชื่อว่า Jenny Mod ในส่วนเวอร์ชันฮินาตะนั่นเองครับผม จริงไม่อยากมารีวิวนะแต่มีคนขอมาแล้วครับผม โอเคนี่เราค่อยออนมาผมเราส่งเจ้าฮินาตะนั่นเองครับผมภรรยาของนารูโตะนะครับ นี่ลงไอออนเสร็จนะผมเราจะมีส่วนของเออบ้านตัวนี้ด้วยนะครับผมนี่มันจะมีเกิดมาให้นะครับผมนะเรามาลองชมดูนะผมว่ามีอะไรนะผมด้านใน นี่จะมีของเล่นนะถ้าเราเล่นนะผม เออเอาไว้อย่างนี้นะ โอ้ของเล่นอะไรวะเนี่ยโอ้ย ก็มีกล่องครับผมกล่องที่ไม่มีอะไรแล้วก็มีเออราวโหนนะ เอาไว้โหนนะครับผมนี่อันนี้ก็ไปส่งเมียผมครับผมไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เออเมียนารูโตะนะครับผมเฮ้ยอย่ากระโดดเยอะสิเดี๋ยวติดเหลืองโอเคครับผมเรามาดูกันดีกว่าผมว่าวิธีใช้ command นะผมเป็นไงนะฮะอ่ะผมรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มันจะมีแบบเอออะไรเปลี่ยนไปมากกว่าของเจนนี่นะครับผมมันจะมีแบบท่ากระโดดอ่าแล้วก็ท่าแบบแขบแขนนะผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการ โอ้ยท่านผู้ชมไม่เห็นช่องผมก็เออประมาณนั้นเลยผม โอเค ที่เสกผมเขียนว่า summon นะผมที่ผมรู้มันยังไม่มีไข่เสกออกมานะผมอันนั้นคือข้อเสียของแอดออนนี้นะผมแต่มันก็มากับแอนิเมชันที่ดีกว่าเดิมครับผมอ่ะพิมพ์ตามผมแบบนี้แล้วผมนี่ด้านบนจะเป็นส่งวิธีเสกเจนนี่อันที่สองเป็นส่งของการกินไอติมนะฮะ อันที่สามเป็นส่งของเจนนี่ในเวอร์ชันเออแก้ผ้าครับผมอ่ะ อันที่สี่เป็นส่งของแก้ผ้าแล้วกินไอติมครับผมอืมไม่หนาวเหรอ เครื่องถอดไว้บ้านแล้วกินไอติมไม่หนาวเหรอเพื่อน อันที่ห้าผมคือ เจนนี่ในเวอร์ชันหาเตียงครับผมแล้วอันที่หกเป็นส่วนของเวอร์ชันอันนี้ผมไม่แน่ใจผมผมไม่ได้ทดลองครับผมอันที่หก อ่าอันที่เจ็ดก็เป็นส่วนของการมีอะไรด้วยกับเจนนี่นั่นเองนะครับผมอ่าอุ๊บอะไรเนี่ย ต้องการอะไรฮินาตะ อ่ะลองเสกมาลองหน่อยดิลองหน่อยดิ ผมรำคาญเจนนี่วะ เพื่อนช่วยด้วย อ่าแล้วผมลองวิธีเสกเจนนี่แบบกินไอติมมาก่อนแล้วกันนะครับผมเอ่อ coming นะครับผมแล้วก็กินไอติมครับผม นี่ นี่จะเป็นส่วนของเจนนี่กินไอติมนั่นเองนะฮะ <coughs> มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับผมเออมันสามารถแบบ โอ้เซนเซอร์ ผมต้องเซนเซอร์แล้วคนดูมันอือหือโดนแน่นอนช่องผมคือมันจะมีการเอาเออกล้วย เอากล้วยครับผมไปเล่นกับแตงโมของฮินาตะนั่นเองนะครับผมอ่านี่คือการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผม อ่าผมจะให้ดูไปแต่ผมเออจะซูมเอานะครับผมเพราะว่าผมไม่ซูมโดนแน่นอนนะครับผม อ่ะเวอร์ชันนี้จะมีการแบบ ฮินาตะถอดแค่ส่วนบนออกครับผมแล้วก็เอาไปเล่นกับน้องแตงโมครับผมเออ โอ้ยนะใครอยากรู้ก็ดูไปครับผมส่วนผมไม่ดูนะครับผมพอเล่นเสร็จมันก็จะ อมนั่นเองนะครับผมเออกินไอติมอะไรแบบนี้ครับผมอากาศหนาวนะอืมไม่หนาวอ่ะกินไอติมอ่ะ เฮ้ย นี่เมื่อเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับผมดู อ่ะนี่คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมจะมีวิธีแก้อย่างหนึ่งนะครับผมว่าถ้าท่านผู้ชมติดนะครับผมถ้าติดแบบผมเนี่ยเห็นไหมขยับไม่ได้เฮียตะช่วยด้วยก็คือต้องฆ่ามันนะครับผม นี่ เห็นปะพอฆ่าเสร็จเราก็จะออกมานั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนี่คือวิธีการแก้นะครับผมอืมอาจจะไม่แนะนำให้ไปเล่นในโหมด Survival นะครับผม อาจจะไม่รอดนะครับผม <laughs> คุณไม่สามารถฆ่ามันได้นะวิธีเรียกฮินาตะครับผมก็คือการเอา diamond นี่ครับผม diamond ไปให้ฮินาตะนี่ครับผมไม่มีไข่ของเจนนี่นะครับผมไม่ของฮินาตะสิแล้วอันต่อไปมีอะไรไหมมีเปลือยกายนะครับผมมีเปลือยกายเจนนี่หาเตียงนี้ผมขอไม่ลองแล้วกันนะคนดู แล้วก็ลองอันนี้แล้วกันอะมีอะไรด้วยครับผม นี่อ่ะผมให้มองแบบนี้แล้วกัน นี่ผมให้มองแบบนี้พอนะผมอ่ะนี่เป็นด้านหลังเหมือนกันนะผมดู อันนี้เป็นส่วนกับด้านหลังนะผมไม่มองมากกว่านี้แล้วนะ แค่นี้พออ่ะแค่นี้พอ โอเค เดี๋ยวลองเสกเออเจนนี่แบบร่างปกติแล้วกันครับคุณดูอ่าปกติแบบปกตินี่แบบปกตินะครับผมคุณดูนี่ เห็นปะ ให้ดูแบบรอบข้างครับผมประมาณนี้เลยอ่ะเอาเป็นว่าคนดูผมไปสอนวิธีการลงเลยดีกว่าผมอ่าโอเคไปดูวิธีการลงกันเลยดีกว่านะฮะโอเคนะครับผมท่านผู้ชมให้เข้ามาใต้ ลิงก์ description ของผมผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดอยู่นั่นเองนะฮะนี่นี่เมื่อเราเลื่อนลงมาด้านล่างครับผมเราจะเจอส่วนของนี่ลิงก์ที่ดาวน์โหลดนะครับผมมีส่วนของ B Hub Pack กับ Resource Pack เราต้องโหลดทั้งสองอันเลยนะฮะอ่ะ พี่โหลดก็ง่ายๆผมกดไปตรงลิงก์ตรงนี้ครับผมเอออันนี้หรืออันนี้ก็ได้ผมเซิร์ฟเวอร์สองหรืออันแรกก็ได้ผม นี่กดไปแล้วเด้งมาสู่ตรงนี้ครับผมเมื่อกดเสร็จจะมาได้เด้งนี้ผมให้รีบกดตรงดาวน์โหลดเลยผมแล้วก็รีบกลับไปผมนี่เห็นปะก็คือต้องให้รีบกดตรงปุ่มดาวน์โหลดครับผมนี่แล้วเราจะเด้งมาสู่หน้าโฆษณาตรงนี้ครับผมแล้วก็รีบกลับมาผมแล้วขึ้นแบบนี้อ่าเดี๋ยวผมลองให้ดูใหม่ผมอ่าลองให้ดูใหม่ผมอ่ะกดตรงนี้แล้วกัน รีบกดตรงดาวน์โหลดเลยครับผมปึ๊บแล้วก็รีบกลับไปผมปึ๊บเห็นไหม มันจะขึ้นมาผมวิธีดาวน์โหลดโคตรง่ายเลยผมอ่ะเมื่อดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ แล้วก็ไปสู่ของ ลิงก์ของเราเลยนะผมเออลิงก์ของเราไหนเนี่ย นี่นี่ไงนี่ไง ต้องโหลดทั้งสองอันแล้วผมส่ง B Hub Pack กับ Resource Pack นั่นเองนะครับผมอ่าวิธีลงก็ง่ายๆเลยกดค้าง แล้วกดเปิดไปที่แล้วเลือกไปที่ตัว Minecraft ผมนี่ง่ายๆแล้วผมต้องลงทั้งสองอันแล้วผมส่ง Resource Pack แล้วก็ B Hub Pack นะฮะอ่าเมื่อลงเสร็จ นะครับผมก็รอให้ออนมันเข้านะครับผมเมื่อออนเข้าเสร็จแล้วครับผมแล้วก็มาตรงสร้าง world ได้เลย ชึบชึบสร้าง world ไปมาตรง Resource Pack แล้วใส่ส่วนของ Add-on นี่ครับผมที่แต่ Resource Pack เข้าไป นี่แบบนี้ แล้วมาตรง B Hub Pack แล้วก็ใส่ของ แอดออน ฮินาตะ เข้าไปด้วยนะฮะ นี่แบบนี้เลย แล้วมาตรง Experiment นะแล้วเปิดทุกปุ่มเลยนะครับผม นี่ แล้วก็สร้าง world ไปเลย อ่า แค่นี้ง่ายๆเลยผมนี้ก็แอดออนเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เราลงคอมมานะฮะฟึบเก็บว่า summon summon coming เห็นไหม เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ง่ายๆเลย แค่นี้ง่ายๆเลยครับผม อ่า ส่วนกับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมส่วนแอดออนตัวนี้ไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับผมเอาเป็นว่าอยากให้รีวิวอะไรต่อไปครับผมคอมเมนต์มาเลยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you ฮะ บ๊ายบายครับ มัว